สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ดวงชะตาของคนราศีมีนเนี่ยจะมีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรนะคะ จะมีโอกาสดีๆให้รับทรัพย์ทำกำไรจากหลายช่องทางเลยนะคะ ทั้งจากงานหลักงานเสริมงานพิเศษ แล้วก็เป็นช่วงที่จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่เจ้านาย จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนให้การนับถือกันอยู่นะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่การงานต่างๆจะมีคนให้การสนับสนุน มีคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ มันจะมีทั้งการงานที่คุณได้รับภาระได้รับมอบหมายมา ให้ต้องรับผิดชอบดูแลหน้าที่การงานที่มันมีความสำคัญ ต้องไปบุกเบิกการงานในแนวทางใหม่ ในรูปแบบใหม่ ไปขยายขอบเขตของงานเก่าโครงการเก่าที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ ให้มันมีขอบเขตที่ขยายกว้างไกลออกไปมากขึ้น เป็นการเปิดตลาดใหม่ เป็นการหาช่องทาง หาลู่ทางใหม่ๆ ในเรื่องของการทำเงินทำกำไร ในเรื่องของการหาลูกค้าคู่ค้า คู่สัญญารายใหม่ๆ เข้ามาให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณมีการงานอะไรที่อยากจะริเริ่ม อยากจะลงมือทำ มีโครงการอะไร มีไอเดียอะไรอยู่นะคะ เป็นช่วงที่จะสามารถไปล็อบบี้ผู้ใหญ่เจ้านาย หาช่องทางหาลู่ทางที่จะดำเนินการตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ตามไอเดียที่มีอยู่ณตอนนี้ สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จเป็นจริงเป็นจัง ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรม แล้วผลักดันการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่จะมีโอกาสทำเงินอย่างฟลุกๆเข้ามาด้วย มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาอย่างฟลุกๆด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆ มันจะมีเกณฑ์พลิกล็อกอยู่นะคะ จากที่คิดว่าคุณเป็นไก่รองบ่อน คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของเขา แต่ข้อเสนอของคุณมันอาจจะมีอะไรที่ไปโดนใจลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา ทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมันง่ายผิดคาด ทำให้การงานต่างๆมันได้เข้ามาอยู่ในมือง่ายเกินคาดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของคู่แข่งที่เขาแพ้ภัยตัวเองก็ได้ ช่วงครึ่งปีหลังนี้มันก็จะมีเกณฑ์ลักษณะประมาณนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการเป็น เดอะแบก อยู่ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงทดลองงานของการเป็น เดอะแบก ของปีนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่โคจรมาทับลัคนา มันจะทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องรับผิดชอบดูแลการงานที่มันเพิ่มมากขึ้น ต้องบุกเบิกการงานด้วยตัวเองมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการงานที่ผู้ใหญ่เขามอบหมายมาให้ทำ โดยที่คุณจะต้องไปเริ่มดำเนินงานเอง เป็นหัวเรือใหญ่เอง ต้องไปหาไอเดียเอง ไปหาความรู้เอง ไปบุกเบิกหน้าที่การงานเอง ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะต้องลุยเองมากสักหน่อย เป็นช่วงที่การงานเนี่ยหาคนสนับสนุนหาคนช่วยเหลือได้ แต่หัวเรือใหญ่ใจความสำคัญ คุณก็ยังจะต้องเข้าไปควบคุมดูแลเอง ยังจะต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของรายละเอียดทุกขั้นตอนด้วยตัวเองอยู่ดีนะคะ ซึ่งการงานต่างๆในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีทำให้คุณสามารถที่จะเติบโตก้าวหน้าในสายงานในสายอาชีพต่างๆได้นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรที่มันเพิ่มมากขึ้น ตอบโจทย์ในเรื่องของความก้าวหน้า ตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงาน แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ เรื่องของผลประโยชน์ที่มันจะมีเข้ามาจากหน้าที่การงานที่ต้องลุยเองช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผลสำเร็จของการงาน มันจะมาจากการที่ดาวพฤหัส มีการย้ายราศีในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนะคะ จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะไปรับตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่ แปลว่าโดดเด่น ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคม ส่งผลให้ช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีเป็นช่วงรับทรัพย์นะคะ มันจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงาน ทั้งชื่อเสียงความสำเร็จ การต่อยอดหน้าที่การงาน การคุย การเจรจาต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไร การริเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ การผลักดันหน้าที่การงาน วางแผนทำโครงการให้มันสำเร็จ เป็นรูปเป็นร่าง เป็นช่วงที่จะสามารถผลักดันให้มันเติบโตก้าวหน้า มีผลสำเร็จที่เป็นที่พอใจได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นการงานที่เรียกโชคลาภ เรียกโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยโอกาสจะเข้ามาเยอะเลย ในเรื่องของการงาน เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวของผู้ใหญ่เจ้านาย เป็นดาวของปัญญาความรู้ มารับตำแหน่งใหญ่ รับตำแหน่งมหาอุด ซึ่งแปลว่ายิ่งใหญ่โดดเด่นในภพปุตตะ ซึ่งแปลว่าเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มันจะทำให้เรื่องของการงานมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ คุณอยากจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ทำอยู่ณปัจจุบัน ต่อยอดให้มันกว้างไกลออกไป ก็จะมีเกณฑ์ดี สามารถที่จะต่อยอดได้ แตกแขนงลายออกไปได้กว้างไกลมากขึ้น จะมีคนรู้จักมากขึ้น มีสมัครพรรคพวก พวกพ้องเพื่อนฝูง ที่ให้ความสนใจ เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานมากขึ้น ผลตอบรับของการงานที่ทำมาตั้งแต่ต้นปี เรียกว่าจะมาดีและโดดเด่นมากในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้เองนะคะ ถ้าช่วงกรกฎาสิงหากันยาเป็นช่วงที่ต้องพายเรือทวนกระแสน้ำ ช่วงสามเดือนสุดท้ายของปี ตุลาพฤศจิกาธันวา ก็เรียกว่าเป็นการแล่นเรือตามน้ำนะคะ เรียกว่าจะมีลม มีกระแสน้ำที่มันช่วยผลักการงานของคุณ ช่วยผลักเรือของคุณเนี่ยให้เติบโตก้าวหน้าให้ไปไวยิ่งขึ้น เป็นช่วงที่จะมีผู้ใหญ่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือ เข้ามาช่วยสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ จะขายงานเสนองานกับคนที่มี power สูงกว่า คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่า หรือไปดีลงานไปตกลงการงานกับองค์กรที่มีขนาดใหญ่กว่าคุณ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของการติดต่อการงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นมากเช่นกัน ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่การงานสมควรที่จะต้องบุกบั่น สมควรที่จะต้องทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าผลสำเร็จผลตอบแทนที่ได้มันจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยยาก กับสิ่งที่คุณตั้งใจทุ่มเทลงไปนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็เป็นดาวที่จะมาช่วยหนุนส่งดวงชะตาของคนราศีมีนอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังเลยนะคะ เรื่องของการงานในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ลองไปปรึกษาผู้รู้หาที่ปรึกษาดีๆสักคนนะคะ หาคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์ในด้านนั้นๆที่คุณต้องการที่จะทำงาน คุณต้องการที่จะผลักดันการงานไปในด้านไหน ก็ลองหาผู้รู้ หาที่ปรึกษาหางานวิจัยก็ได้นะคะ หาองค์กรที่เขาสามารถจะมาให้ความรู้สนับสนุนในเรื่องของการงานเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆให้กับคุณได้ เรื่องของการงานต่างๆมันก็จะก้าวหน้าได้ไวก้าวหน้าได้เร็วมากขึ้นด้วยนะคะ หรือจะไปดูธุรกิจที่เขาทำสำเร็จมาก่อนหน้าเราก็ได้นะคะ สิ่งที่เราอยากจะทำมีใครทำสำเร็จมาก่อนแล้วหรือเปล่า มีใครที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนแล้ว ก็ไปศึกษาดูว่าเขาทำยังไง เอามาเป็นแบบอย่าง แล้วนำมาปรับใช้ให้มันเข้ากับสถานการณ์ของเราในปัจจุบัน ก็จะมีเกณฑ์ดี สามารถที่จะผลักดันการงานได้อย่างรวดเร็ว สามารถที่จะโตก้าวกระโดดได้นะคะ เพราะว่าเรามีแบบอย่างแล้ว เราไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ศูนย์ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งปีหลังเองเนี่ย การงานก็อาจจะไม่ได้เรียบง่ายไปซะทั้งหมดนะคะ อาจจะต้องใช้ลูกล่อลูกชน มีลูกเล่นอะไรบ้าง หรือมีเรื่องของการคุยลับหลังบ้างนะคะ เป็นเรื่องของการคุยกันชั้นความลับก็ได้ เป็นเรื่องของการที่จะต้องไปล็อบบี้ผู้ใหญ่ อาจจะมีเรื่องของการไปล็อบบี้ลูกค้าคู่ค้า ไปคุยกันในลักษณะที่มันไม่เป็นทางการจนเกินไปก่อน ไปคุยกันนอกรอบก่อน ให้มันมีบทสรุปออกมาก่อน แล้วค่อยเอาขึ้นมาบนโต๊ะ ค่อยทำให้มันเป็นทางการนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดาวเสาร์ก็จะมีการย้ายราศีด้วยเหมือนกัน ที่บอกว่าเป็นการทดลองเป็น เดอะแบก ของช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็คือแบบนี้นั่นแหละค่ะ ดาวเสาร์จะมีการเดินถอยหลังกลับไปอยู่ในภพวินาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม จนกระทั่งถึงวาเลนไทน์ปีหน้า ดาวเสาร์โคจรถอยหลังรอบนี้ ดาวเสาร์จะโคจรไปกุมอยู่กับราหูที่เป็นดาวคู่มิตรนะคะ และราหูตัวนี้ตอนนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพวินาศของคุณด้วย ถ้าเป็นเรื่องของการงานที่มันเป็นชั้นความลับ ไปคุยกันนอกรอบก่อน เป็นเรื่องของการให้คำปรึกษา หรือเป็นเรื่องของงานระยะสั้น โครงการระยะสั้นเป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่มันมีระยะเวลาจำกัด อันนี้จะมีเกณฑ์ดีมาก จะตอบโจทย์มากในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เพราะว่าการที่มีดาวเสาร์กับราหูไปกุมกันอยู่ในภพวินาศเนี่ยต้องระวังที่จะทำอะไรที่มันเป็นระยะยาว เพราะว่านานไปเข้าเรื่องของความที่มันจะผิดใจกัน กระทบกระทั่งกัน หรือปัญหาที่ไม่คาดคิดปัญหาของการที่ผลประโยชน์มันจะไม่ลงตัวมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ถ้ามีหุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้าเป็นโครงการระยะสั้นจะตอบโจทย์มากกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เพียงแต่การที่มีดาวเสาร์กับราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรที่เป็นคู่มิตรกันในเชิงของผลประโยชน์ไปกุมกันอยู่ในภพวินาศอันนี้ต้องดูแลใส่ใจให้มากๆรอบคอบรัดกุมกับในเรื่องของการงานให้มากๆนะคะ ถ้าไปดีลงานอะไรกับใคร มีทีมงานที่คุณจ้างเข้ามาทำงานให้ ในเรื่องของการงานต่างๆ ต้องคอยดูแลอย่างรอบคอบ เป็นสเต็ป เป็นขั้นตอน แล้วก็ติดตามการงานอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าวางใจมากจนเกินไป เพราะว่าเป็นช่วงที่ทีมงาน ลูกน้อง คนที่เป็นพันธมิตรกันมานานๆ อาจจะสร้างปัญหาให้คุณโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้นะคะกว่าจะรู้ตัวอีกทีปัญหามันก็มาวางอยู่ตรงหน้าแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยอาจจะถูกเทงานทิ้งงาน หรือมีเรื่องของการที่คุยกันอย่างหนึ่ง พอถึงเวลาจะลงมือทำ กลายเป็นเงื่อนไขข้อสัญญาต่างๆ มีการบิดพลิ้ว มีการเพิ่มเงื่อนไข มีการเสนออะไรใหม่ๆออกมา ซึ่งมันเป็นเรื่องของการที่มีโอกาสถูกใช้เล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของการงานทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะมีความอึดอัดคับข้องใจในเรื่องของการงานตามมาได้นะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการคุยงาน ในเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของข้อสัญญาต่างๆ เวลาที่คุยอะไรกันจบแล้ว คุยอะไรกันเบื้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องทำให้เป็นทางการด้วยนะคะ ต้องมีหลักฐาน มีเอกสาร มีอะไรที่มันสามารถที่จะเป็นหลักฐานตรวจสอบตรวจทานมีอะไรที่มันจะมายืนยันในเรื่องของคำพูดในเรื่องของคำสัญญาได้อันนี้ถึงจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานนะคะไม่อย่างนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ต้องระมัดระวังให้มากเพราะว่าจากเพื่อนกันจากมิตรกันก็อาจจะกลายเป็นมิจฉาชีพได้ง่ายๆด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะอันนี้ดูแลให้รอบคอบรัดกุมสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์โดยตรงนะคะ ซึ่งช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยการที่ดาวเสาร์เขาโคจรมาอยู่ในภพวินาศมากุมกับราหูเนี่ยมีโอกาสที่การงานที่อยู่ในขอบข่ายของดาวเสาร์มันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายกว่าดังนั้นขอให้รอบคอบรัดกุมเอาไว้หน่อยงานที่อยู่ในขอบข่ายของดาวเสาร์ก็คืองานประเภทอสังหาก่อสร้างบ้านที่ดินรถยนต์ปล่อยเช่าปล่อยขายอันนี้ระมัดระวังรอบคอบสักหน่อยนะคะถ้าใครมีอสังหาปล่อยเช่าก็ต้องคอยไปดูแลลูกบ้านให้ดีๆเพราะว่าอาจจะ อยู่ๆมาวันหนึ่งลูกบ้านอาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอแบบนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม งานที่เกี่ยวข้องกับการประมงต่างๆนะคะหรือเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเป็นพวกโรงงานต่างๆอันนี้ดูแลกันสักหน่อยนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่เรื่องของสัญญาต่างๆที่ทำไว้ล่วงหน้าเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงได้แล้วมาสร้างความเดือดร้อนสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการเงินหรือข้อสัญญาข้อกฎหมายต่างๆให้กับคุณได้นะคะ ดังนั้นช่วงครึ่งปีหลังนี้ขอให้ทำงานด้วยความรัดกุมรอบคอบไว้ก่อนนะคะ ทำอะไรอยู่ในขอบเขตของกฎหมายทำอะไรมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบมาคอยควบคุมบังคับมีหลักฐานมีเอกสารที่มันสามารถยืนยันสามารถที่จะตรวจสอบตรวจทานได้ก็จะมีเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับการงานที่มันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายต่อศีลธรรมเพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสมากที่จะสร้างความเดือดร้อนเข้ามาให้ได้นะคะ รวมถึงปัญหาเก่าที่เคยมี กับลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่อาจจะเคยร่วมหุ้นลงทุนเคยทำงานเคยดีลงานด้วยกันมาระยะยาวๆช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ต้องดูแลกันให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์เหมือนกันว่าความคิดไอเดียหรือเป้าหมายมันจะไปกันคนละทางนะคะมันจะมีเรื่องของสถานการณ์ที่อาจจะไปกันคนละทางแล้วไม่สามารถที่จะร่วมมือดำเนินงานกันได้ต่อ หรือมีเรื่องของการที่จะถูกฉุดรั้งด้วยหุ้นส่วนพันธมิตรลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา อาจจะเกิดจากการที่เขามีปัจจัยของตัวเอง มีเหตุมีปัญหาของตัวเอง แล้วมันมากระทบคุณก็ได้นะคะ อาจจะเนื่องจากเขาไม่สามารถทำตามสัญญาได้ ไม่สามารถชำระเงินได้ตามกำหนดเวลา แล้วมาทำให้คุณเดือดร้อนตามไปด้วย ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้อยู่เหมือนกัน ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลัง ใส่ใจดูแลระมัดระวังรอบคอบด้วย จะทำงานร่วมกับใคร โดยเฉพาะการที่จะเข้าหุ้น เป็นหุ้นส่วนกัน เป็นพันธมิตรที่จะมีข้อผูกมัดในเรื่องของการเงินซึ่งกันและกัน อันนี้ดูแลระมัดระวังรอบคอบให้มากๆนะคะ เช็ค background เบื้องลึกเบื้องหลังให้ดีด้วย รวมถึงในเรื่องของสถานการณ์การเงินของเขา ณ ปัจจุบันนี้ด้วย เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะมาสร้างความเดือดร้อนให้คุณในภายหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่คนราศีมีนจะมีทั้งดวงที่เฮงมากๆในเรื่องของการงานการเงิน การมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีจุดที่ต้องใส่ใจดูแลระมัดระวังรอบคอบให้มากๆด้วย เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเจอกับดักระหว่างทางได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่จะมาเลื่อยขาเก้าอี้ หรือว่าแอบแทงข้างหลังเราได้ แต่ก็เป็นช่วงที่เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยดาวพฤหัสเขาให้โชคมาก ตอบโจทย์มากในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะเดินหน้าก้าวหน้าได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถเลยนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ